พร้อมดิ
เครียดเศร้าซึมเลยดึงดราม่า นี่แหละซีนเปิดของเรา
ยอมรับเลยนะว่าเดือน2 เดือนที่ผ่านมาเนี้ยใช้เงินเยอะมากเงินเกือบหมดบัญชีอันนี้เพื่อนจริงไว้เพื่อนหยงขอกูปรับทุกข์กับมึงเลยดิ ได้ปะ
ระบายมาพี่
คือกูจ่ายค่าบ้านใช่ปะจบแล้วใช่ปะกูคิดว่าค่าบ้านแม่งคงจบละ กูจ่ายค่าทำบ้านอีกแล้ววันกูจ่ายค่าทำบ้านเสร็จกูคิดว่ากูจบละ
อืม
กูก็จ่ายค่าทำออฟฟิศอีกกูก็ลืมไปว่าต้องมีโต๊ะทำงานพวกมึงเฉพาะค่าโต๊ะทำงานทำออฟฟิศใหม่ทั้งหมดเกือบ700,000ขยันหน่อยวะเฮ้ยพวกเราฉะนั้นคือช่วงนี้ยอมรับเลยว่าพี่ต้องหาเงินงานอะไรพี่ทำหมดงานอะไรพี่รับหมดจะให้พี่เป็นทำพาร์ทไทม์อะไรก็ได้ข้างๆเนี้ยมีคลินิกสัตว์ที่จะไปรับอาบน้ำหมาตัดขนหมา
เออ
พี่ก็จะทำฉะนั้นเนี่ยอยู่ในการพี่ป่ะ พี่ขายนะ
หาทางอื่นก่อนหาทางอื่นก่อน
ผมขออนุญาตรับงานพาร์ทไทม์คือถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นน่ะเราก็จะมีงานพาร์ทไทม์กันความใฝ่ฝันของกูอย่างหนึ่งเลยนะที่กูรู้สึกว่ากูมี question ตลอดร้านไอศครีมเคลื่อนที่ กูอยากจะถามเขาว่าทุกครั้งที่พี่กดเสียงอะแล้วพี่หายไปไหนแล้วพี่หายไปไหน ตือดื้อดืดเฮียอยากแดกเต็มวะ ไอ้เฮียไปไหนแล้ววะ
เสียงมาแล้ว
อยากรู้ว่าทำไมกูไม่เคยทันเขาเลย
เอางี้วันนี้เดี๋ยวพี่ได้โอกาสแล้วพี่ลองทำให้มันพอดีกันได้ไหม
ได้รอบนี้กูกดตือดื้อดืด ปล่อยคันเร่งปล่อยคันเร่ง มือเอาออกจากคันเร่งเลยแล้วกูจะมองว่าใครจะเรียกกูไหมเพราะที่ผ่านมาตั้งแต่ชีวิตกูในวัยเด็กกูได้ยินเสียงเนี้ยแล้วกูเหมือนเขากดตือดื้อดืดแล้วเขาหมดสุด
สุดปอก
ปอกไปด้วยอ่ะถึงขนาดว่าเมื่อก่อนกูชอบกินมากอ่ะกูได้ยินเสียงอ่ะวิ่งมาหน้าบ้านเลยแล้วกูเจอเขาอ่ะแล้วกูซื้อเยอะมากแล้วเขาถามกูว่าน้องทำไมน้องซื้อเยอะขนาดนี้ ผมดักพี่มา10 วันละ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตทำงานพาร์ทไทม์เพื่อนหยงสานฝันวัยเด็กโอ๊ตปราโมทย์หน่อยขับรถไอศครีมวอล
แต่คนขายอะพี่รู้ไหมเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไร
วอลแมน
เหรอเอาชาววันนี้กูเป็นแมน
วอลแมน ฮะ
เอาเราเป็นผู้ชายไง
อ๋อ
พี่ทำอะไรผิดเหรอ
ผิดเยอะ
เอาเหรองั้นวันนี้พี่จะเป็นวอลแมนอันนี้พี่เพิ่งรู้เนี่ยคือความรู้ใหม่เจอพี่เขาวอลแมนมึงเชื่อกูเหอะไม่ถึงแมนหรอกวอล ไอสัตว์ไปไหนแล้ววะอย่างเงี้ย
พี่เขากำหมัดอย่างเงี้ย
เอาพี่เขายังหัวเราะเลยมีคนบ่นป่ะว่าไม่เคยเจอพี่เวลาเรียกอะถูกป่ะหาพี่ไม่เห็นป่ะฉะนั้นวันนี้ผมขอสานฝันหน่อยผมขอเป็นพี่วันหนึ่งวันนี้เป็นวอลแมนทำงานพาร์ทไทม์หน่อยหาเงินสร้างออฟฟิศใหม่
เดี๋ยววันนี้พี่ไปขายของใช่ปะแล้วพี่กลับมาช่วงบ่ายๆเงี้ยปกติออฟฟิศเราเป็นไงบรรยากาศออมเกร
นอกจากอ่อมแล้วอะคือมันเหมือนร่างกายมันขาดน้ำตาลอะ
อืม
มันแบบมันไม่ sugar high กันมันไม่ดูมันไม่ค่อยขยันทำงานกันเมื่อกี้ได้ยินค่าโต๊ะแล้วใช่ป่ะเอาหน่อยนะ เอาหน่อย
ส่วนใหญ่ยังไม่รู้เดี๋ยววันนี้พี่ต้องไปดูแอบดูไปส่องก่อนแล้วก็ไปเติมน้ำตาลให้เขาไปเติมความสดชื่นให้น้องหน่อย
เติมความสดชื่นซาบซ่าเช็คกระแดว
เติมความสดชื่นให้น้องพี่ไปขายจริงนะเอาเงินมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาแจกน้องโอเคไหม
มึงตกลงกับกูก่อนกูรู้นะ เงินค่า production อ่ะมึงเหมาแล้ว กูรู้นะกูทำงานมา10 ปีอ่ะกูรู้ ว่ามึงเหมาเขามาแล้ว2 คัน
เออ
และเดี๋ยวกูจะดูเลขบัญชีที่มึงให้กูโอน ว่ามึงให้โอนไปไหนแล้วกูบอกเลยไอสัตว์กูแจ้งความฟอกเงินแน่
วันนี้มีอะไรแบบว่ามาแนะนำน้องๆไหมที่แบบว่าจะแจกความสดชื่น
วันนี้ครับผมเรามีไอศครีมรสชาติใหม่มาให้พี่น้องย่านพัฒนาการเขาได้ลองชิมกันเดี๋ยวกูวนไปขายแล้วแล้วกูวนกลับมาถ้าในออฟฟิศเนี้ยออฟฟิศอื่นๆเขาเดินมาเดี๋ยวกูให้เลยถือว่าเป็นการกระชับสัมพันธ์เผื่อวันหนึ่งพวกมึงไปทำเหี้ยหาอะไรไว้เขาจะได้ไม่โกรธเราฉะนั้นกูนี่กูจะเป็นคนที่เป็นวอลแมนมิตรภาพเดี๋ยวกูจะเป็นคนไปแจกย่านนี้เองรสชาติแรกนะครับผม Bites Time วานิลาทอฟฟี่และคาราเมลครับไอศครีมกลิ่นวานิลาและคาราเมลเคลือบช็อกโกแลตและถั่วกรุบกรอบครับผมและน้องใหม่ล่าสุดครับผม Bites Time Crunchy Strawberry Yogurt ครับไอศครีมรสสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเคลือบ white chocolate และคอนเฟลกกรุบกรอบนี่ชิ้นพอดีคำครับผมช่วยปรับ mood ให้คนทำงานตอนบ่ายๆแบบนี้หายอ่อมนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยบอกชาวเน็ตโคตรคูลที่น่ารักก่อนว่าไอศครีมรสใหม่ที่เราจะขายในวันนี้นะที่มากับวอลแมนเขายังไม่มีอยู่ในรถพี่วอลแมนนะขออนุญาตไปเลยมึงรู้ป่ะว่าทำไมกูถึงอยากได้รถคันนี้ไอศครีมที่กูซื้อเยอะที่สุดนะแล้วอยู่ใน freeze ของกูอะทุกหลังคืออะไรรู้ป่ะกูให้มึงถ่ายมึงจิ้มถูกกูให้เลย1,000
แตงโม
จิ้มไปอ่ะแตงโม
ผมจิ้มเรนโบว์
เรนโบว์
ฟุตตี้อ่ะ
ฟุตตี้
ยักษ์คู่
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 มึงเชื่อไหมมีคนได้ตังค์
เฮ้ย
วินเปิด QR code มาเลย
เฮ้ยยักษ์คู่
ยักษ์คู่ไอ้เหี้ยแม่งอร่อยมาก
แล้วต้องกินอย่างนี้ด้วย
กูอยากจะไปกราบเขาอะแล้วให้รางวัลโนเบลเขาไอ้เหี้ยในการทำยักษ์คู่แม่งอร่อยจริง นี่ 1,000 บาทไม่เกินจริง
ขอหนึ่งบทเพลงครับพี่ไป
กูเป็นผู้บริหารนะเว้ย นี่อันนี้คือฉีกแบบ corporate
เข้าถึงสตรอเบอรี่ signature layer custom
อร่อยครับไอเย็นขึ้นสมองอร่อยนอกจากความ crunchy ของมันที่อร่อยนะกูว่าแม่งพอดีคำมันกินง่ายปกติอะเวลาเรากินไอศกรีมอันใหญ่ใช่ป่ะแดกหัวไอสัตว์มือหางละลายยักษ์คู่กูเนี่ยมือกูส้มมาหมดเลยเฮียแม่งกว่าจะแดกหมดดูว่าอันเนี้ยมันพอดีคำแล้วก็ crunchy มากกรอบมากนี่ไอศกรีม WallsBitesTime นะครับผมบอกเลยว่าขนาดพอดีคำกินง่ายกินเพลินครับ
ไปขายไอติมนะ
มึงซ้อมแบบกู กูซ้อมแบบกู
ไม่เห็นเคยมีใครเขาซ้อนกันเลย
ไอ้เหี้ยพี่ก็ยังมา2 คนเลย
เขามาสองคัน
เฮ้ยไปด้วยกันได้กูขับมึงส่งกูขับมึงส่งไงไอ้เหี้ยถูกป่ะ เอาทำได้เพื่อน
ขับได้ไหมเนี่ยพี่โอ๊ต
ได้ดิวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลูกเพ่โคตรได้เลยยกล้อด้วย
นี่เขาไม่รู้ใคร
เอาเหี้ยเขายกล้อยิ้มไม่เห็นหรอ
แซวทำไมเล่า
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วอย่าใช้เงินเยอะใช้เงินเยอะก็ต้องมาทำแบบนี้
นี่โบกขวาดิโบกขวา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 
พี่โอ๊ตอย่าไป
ทานไอศกรีมไหมฮะ
ขายจริงนะคะ
เฮ้ยขายนี่ขายจริง
ไอครีมไหมคะ
เฮ้ย เคยพี่เขารู้จักกูไอ้หยง
รู้จักปะคะ
แต่รู้จัก
ดูละครด้วย
เอ้ยเขาดูละครด้วยขอบคุณมาก
เอ้ยขอบคุณนะคะ เปิดเลือกได้เลยค่ะ
เปิดเรื่องมึงขายของดิมึงเป็นเซลล์อะ
เปิดเลือกได้แล้วนะคะฝั่ง
เปิดเลือกได้เลยอร่อยนี่อันนี้เปิด
แม่จ๋าไอติมไหมจ้าคุณแม่
เฮ้ยแล้ว QR code ใครอะ
นี่ค่ะคิวอาร์โค้ดเป็นคิว
เฮ้ยแล้ว QR code ใครอะ QR code ใครอะแล้วเดี๋ยวกูจะดูเลขบัญชีที่มึงให้กูโอน ว่ามึงให้โอนไปไหนแล้วกูบอกเลยไอสัตว์กูแจ้งความฟอกเงินแน่ฟอกเงินแน่
เป็น QR code ด้วยนะจ๊ะไม่มีตังทอนมาสักบาทหนึ่งเลย
อันนี้ของใครอ่ะนี่ของใครอ่ะ
ของกี้ของกี้
เอางี้พี่ให้เลยพี่ให้เลยฟรีตังค์พี่เองพี่ให้เลย
คนแรกประเดิมประเดิม
เลี้ยงประเดิมประเดิมถือว่าเป็นขวัญถุงขวัญถุงขวัญถุง ได้เลยฮะได้เลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปเว้ยยง อุ้ยหล่อจังเอ้ยแม่
เขาชมคนหลังเปล่า
คนหลังไปทอมฮอป
พี่ไม่ฟังคุณย่าตั้งแต่แรกถ้าพี่ฟังคุณย่าตั้งแต่แรกพี่ก็ไม่ต้องมาขายแต่โชคดีเป็นไอติมวอลขายง่าย
เอางี้เว้ย อ่ะกูคิดไหมล่ะว่าเปิดบริษัทกูจะลำบากขนาดนี้
ไอศครีมไหมจ๊ะ
ไอติมไหมลูกไอติมไอติมลูกจ๋าไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่เป็นไรยังไม่
ไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ไอติมวอไหมลูกอ้าว
สงสัยไม่ชอบ
ไม่ได้ไม่ชอบไอติมนะไม่ชอบกู
ไม่ชอบคนขาย เรียกลูกค้าดิพี่โอ๊ตเรียกลูกค้าเรียกลูกค้า
โอ้ย ไอติมไหมพี่ไปมีรสใหม่ให้ชิมด้วยคุณพี่ นี่สีมีสีชมพูพี่สีชมพูรสใหม่เอ้ยอร่อยเลยพี่เอาเลยได้เลยฟรี
ชิมคุณพี่ชิม
พี่หยิบไปเผื่อคุณพี่ด้วยหวานฉ่ำพี่ เอางี้พี่ขับไปถึงตี 2อ่ะชอบไหมพี่ สุดยอดอุ้ยคุณพี่อุดหนุนไหมคะ สวัสดีครับคุณพี่อยากทานไอศครีมไหมป๊อปปองกูลเองจ้ะแม่ใช่ใช่โถเอ้ยอยากให้ลองชิมรสใหม่นี่
รถอะไรอ่ะ
นี่คุณพี่ลองชิมก่อน
วันนี้ไม่มาด้วยเหรอคะ
คุณนี้ไม่มา
ทำไมอ่ะ
ติดผัวพูดได้ไหม
เหรอจริงเหรอ
ใช่ นี่จ้ะพี่จ๋าช็อกโกแลตจ้ะนี่เลยลองทานดูพี่ลองทานดูอร่อย
ช็อกโกแลตจ้ะ อันหนึ่งไปให้แฟน
อีกอันนึงให้แฟนด้วยนี่เลยแหมคิดถึงแฟนซะด้วยนี่มีแฟนด้วยนี่มีแฟนด้วย
แฟนด้วยมีแฟนด้วย มาได้เลยค่ะ
ขออีกอันหนึ่ง
ได้จ้ะพี่จ๋านี่เลยนี่เลยได้สิจ๋าหยงหยงหยงตรงนี้เราขาดทุนหรือยังนะ
ขาดทุน
ขาดทุนแล้วเหรอโอเคโอเค น้อง ถ่ายคอนเทนต์ปะเนี่ยพี่จะได้ไปอยู่ในช่องน้องปะเนี่ยชิมอันนี้พี่หน่อย ชิมหน่อยว่าอร่อยไหมเออ กินหนูกินทั้งอันเลยสิลูกแล้วจะเหลือไว้ทำถ้วยแล้วนะฮะ
พูดดีๆพูดกับลูกค้า
อุ้ย เป็นไง
เออมาเร็วมาเร็วเนี่ย
10-20 บาทพี่ก็ดีใจแล้ว
คนละแท่งพวกพี่ก็ได้กลับแล้ว
จริง mission พี่มีแค่นี้เลยหนูซื้อจริงปะเนี่ย เฮ้ยหยงน้องจะโอนแล้ว
โอนเอามาสิบัญชีนี่
เลขบัญชี อยู่นี่เอางี้ไม่ต้องคิดราคาเลยเอาตามศรัทธาไหนดูโอนไม่ได้200ไหมเนี่ยเอาดีจีพี่ดีใจนะ200เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
หนูมี20 บาท
20
20 บาทพี่รับไอ้พี่ขอขอบคุณมาก
อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอน้องแบบว่าถ่ายรูปคู่กับวอลที่เป็นแบบ Gen Y ได้ป่ะเอ้ย Gen Z ได้ป่ะ
Gen Y นั่นกู
Gen Z ได้ป่ะอยากรู้อ่ะเด็กสมัยนี้เขาแบบโพสยังไงอ่ะเออโพสกับกล้องให้พี่หน่อยได้ไหม
เอาดิเอาดิให้ บิวดิบิวบิวบิว ไหนโพสพี่ดูหน่อยโพสพี่ดูหน่อย
เดี๋ยวอ่ะโพสแบบ Gen Z
โพสมา Gen Z พี่ดูหน่อย
1 2 3นี่
เอ้ยโคตรจะ Y2K หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยฝากพี่ลองทานอร่อยมากแม่จ๋า
ขายที่ไหนคะ
จ้ะขายในเซเว่นอีเลฟเว่นจ้ะแม่จ๋าขอบคุณนะคะนี่ช็อกโกแลตค่ะโอเคไปเว้ยหยง พวกเรา
เอายอดตรงนี้กี่บาท
ก็มึงเหมาเข้ามาแล้วว่ะ
ก็พี่ได้20พ่อหยกเมาพี่ก็ช่วยหน่อยค่ะ
กูก็ยกมือไหว้เขาแล้วว่าให้อุดหนุนหน่อย
น้องๆไม่รู้จะเหลือให้น้องๆกินอีกหรือเปล่า
เราไปหลอกขายคนออฟฟิศดิ
เอาอย่างงั้นเอาหุย
ไปหลอกขายพนักงานออฟฟิศเราดิ
พี่ขายคนรอบๆออฟฟิศเราก่อนปะเราค่อยไปหลอกเงินคนในออฟฟิศ
ได้ ได้
เพราะถ้าพี่ไปเอาเงินคนในออฟฟิศมันก็เงินพี่นั่นแหละ
ไอ้มึงแม่งมีเหตุผลวะเออวะเงินมันอยู่ในอากาศเว้ยโยงขับไปเดี๋ยวก็เจอ
20 บาท
เฮ้ยอ๋อพี่ป๊อปสวัสดีครับป๊อปปองกูลครับไม่เกินจริง
ไม่เกิน
ทุกคนเรียกกูป๊อปปองกูลไม่เกินจริง
จริงจริง เก่งมากพี่เอิร์ธ พี่อยากรู้ไหมคะว่าหนูไปเมื่อกี้หนูขายได้กี่บาท
พี่อยากรู้ยอดปะ
ผมว่าพี่ต้องมี500
โอ้ย
พี่โคตรเซียนเลยอะพี่รู้ได้ไงอะ สองพี่
20 20พี่พยายามแล้วอ่ะ
แล้วเนี่ยเงินเหมาเนี่ยกูพูดจริงนะคอร์รัปชันด้วยแล้วโอนไป20 บาทอะโอนก็ไม่ใช่บัญชีกูด้วยนะ
อ้าวแล้วทำไมต้องบัญชีพี่อ่ะ
อ้าวแล้วไม่ใช่บัญชีมึงด้วยเถอะ บัญชีใครก็ไม่รู้ แต่อยู่ตรงนี้ ไอศกรีมไหมฮะ ทานไอศกรีมไหมครับคุณพี่ ทานไอศกรีมอร่อยมากหวานเจี๊ยบ เมนูอยู่นี่ค่ะชอบทานอะไรครับปกติหนูสวยเดี๋ยวพี่ให้ฟรีเลย
เฮ้ยพี่โอ๊ตโอ้โห พี่โอ๊ต โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่ น้องเขาน่ารักให้ฟรีไปเถอะทานอะไรกันฮะปกติ อุ๊ย
เฮ้ย
ได้เลยครับพี่อยากให้อะไรใช่ไหมฮะ
ไม่เอา
นี่รสชาติใหม่หนูลองชิมก่อนแล้วบอกพี่หน่อยว่าอร่อยไหม
อันนี้ไบไทม์ยังไม่มีขายนะคะอันเนี้ย
ใช่ยังไม่มีขายนะ
ใช่ เออชิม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 
อุ้ย นี่หนูเป็นดาราปะเนี่ยเอ้ยอร่อยมาก ขอบคุณมากครับยินดีได้เจอนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้นะคะถ้าอยากมาซื้อมีสแกน QR code ได้เลยนะคะ
ใช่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 จริงๆพี่ขายแล้วตอนหนูสวยกันพี่ให้ฟรีได้ไม่เป็นไร
อย่าไปลงทุนกับพี่โอ๊ตจริง
นั่งไอ้กูเป็นวอลแมนมิตรภาพว่ะ
อย่าไปลงทุนกับพี่โอ๊ต
กูผูกมิตรไปแล้วเพื่อนได้เวลาที่เราจะให้น้องในออฟฟิศเรากินแล้วว่ะ
ต้องไปแอบดูก่อนว่ามีใครอ่อมกรึอ่อมเกรหรือเปล่า
ตอนนี้คนที่อ่อมที่สุดคือมึงกับกูมึงเชื่อกูเหอะ มึงเชื่อกู ปึ๊บเข้าไปแล้วบิ้วเลยนะ
ได้
ถึงแล้วว่าเรา เฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยพวกเราเฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยพวกเราเฮ้ยเหี้ยทำงานเว้ยเหี้ยขยันสู้ๆเว้ยไม่ออมไม่ออมไอ้เบิร์ดไอ้สัตว์ไม่ออมไอ้เหี้ยไปพวกเราไปกินไอศครีมวอลกันเว้ยพวกเราไปเว้ยไปเว้ยเหี้ยไม่ออมไปหนึ่งสัตว์เร็วบูทบูทเว้ยบูทบูท ไอ้เหี้ยดอมาเลย มึง ผมรอเลยพี่ผมรอเลย มึงโพสท่าให้ถูกใจกูกับหยงก่อนเฮ้ยเพื่อนหยง
อ่ะเจนซีเป็นเปล่าไอ้น้อง
มึงโพสท่า Gen Z ได้มึงมาเลย โพสกับลูกค้าหน่อย เอาไป Bite Time Crunchy Strawberry Yogurt รสชาติใหม่บอกมึงก่อนเลยนะยังไม่มีขายด้วยหนึ่งมึงได้แดกก่อนใคร เอ้ยไอเชี่ยแม่งจูบลูกค้าด้วย ไอสัตว์เอ้ยแล้วรู้ป่าวว่าลูกค้าไม่ชอบไอ้ท่าจูบเมื่อกี้
แล้วโพสหนึ่งสองสาม
แล้วโพส ไม่ได้ครับ product ไม่ชัดฮะ product ไม่ชัดฮะ product ไม่ออก product ไม่ออก
ยังไม่ชอบยังไม่ชอบ
ยังไม่ชอบ product ไม่ออกฮะ ไอ้เหี้ยชอบอ่ะไอ้ออฟฟิศกูปัญญาอ่อนดีว่ะ โพส Gen Z ใส่กล้องให้พี่ดูหน่อย
อ่ะเก็บโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์ก่อน
เก็บโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มานี่
อ่ะ
ร้อน โทษโทษโทษ
สอง นี่
โทรศัพท์เย็นแล้วฮะเมื่อกี้เย็ดโดเสื้อกูซะด้วยเสื้อกูซะด้วย เอาหน่อยเฮ้ยมึงโพส Gen Z เลยมึงโพส Gen Z เลยนี่มึงโพส Gen Z โอเคโอเคเอาคืนเหรอ
อะไร
อะไร มันเย็นเหรอหรือไง ไม่ใช่มันเป็นเม็ดเม็ดมันเป็นเม็ดมันโอ้ยนี่เขารุ่นใหม่แล้วมึง so yesterday มาก ลูกค้า
ลูกค้า
มึงรักลูกค้า
หันหน้า
product ไม่ออก เชี่ยเดี๋ยวลบกี่นิ้วปะเนี่ย
หนึ่ง
1 2 3ไป
นี่
เชี่ยดาว5แฉก โอเคครบแล้วนะ
โอเค
ครบแล้วนะโอเคเรียบร้อยไปพวกเราไปพวกเรา
ไหนลอง present แบบยังไม่มีลูกค้าอ่ะลองทำงานที่ซ้อมมา
นี่ท่าดาว
มีคำพูดไหมมีคำพูดไหม
อร่อยติดดาวอร่อยติดดาว
ไอสัตว์มึงมาจากภูมิต่อยไหมเนี่ย มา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  เฮ้ยเย่ดอ เย่ หล่อเจ้าชูกันล่อนเยี่ยมาก เยี่ยมมากมึงโพสท่า Gen Z ให้ดูหน่อยโพสท่า Gen Z ให้ดูหน่อย ไอ้อย่างเงี้ย เอาไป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  แม่งมีคนปกติไม่ได้เหี้ยออฟฟิศกูไม่ว่าจะงานจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับผมหรือว่าการทำงานคุณมันจะอ่อมหรืออ่อมแก่ขนาดไหนนะครับนี่เลยครับนึกถึง WallsBitesTime นะครับผมพักตอนบ่ายกับ WallsBitesTime ครับผมไอศครีมขนาดพอดีคำกินเพลินยิ่งกินยิ่งอารมณ์ดีครับ2รสชาตินะครับขอย้ำสุดท้ายนะ Bite Time Crunchy Strawberry Yogurt นะครับผมไอศครีมรสสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเคลือบ white chocolate คอนเฟลกกรุบกรอบครับแล้วก็ Bite Time วานิลาทอฟฟี่คาราเมลครับไอศครีมกลิ่นวานิลาและคาราเมลเคลือบช็อกโกแลตและถั่วกรุบกรอบครับฝากไว้ด้วยนะครับหาทานได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับแล้วก็วอลแมนรออีกไม่นานนี้จะไปเสิร์ฟถึงหน้าบ้านคุณทั่วประเทศแน่นอนครับวันนี้สนุกมากนะครับขอบคุณพี่น้องย่ามพัฒนาการด้วยที่เจอแล้วก็ทักทายกันนะครับแล้วก็ทุกคนที่เราบอกว่าขายแต่กินฟรีกันไม่เป็นไรนะอันนี้เรารักกันนะดูแลกันถือว่าเป็นการแจกของดีๆยามบ่าย แล้วก็หญิงฝั่งตรงข้ามน่ารักแจกฟรี อย่าไปเจ้าชู้นะอย่าไปเจ้าชู้นะมีแฟนแล้วอย่าไปเจ้าชู้นะ
แล้วพี่มีแฟนปะ
แล้วเดี๋ยวก็ตัดใช้ แล้วก็ด่ากูอีกขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครับทุกคน
เฮ้ยพี่โอ๊ตบอกชาวเน็ตหน่อยดีว่าอยากเห็นอาชีพไหนเผื่อแบบว่า
อะไร อยากเห็นนะครับอายุน้อยร้อยอาชีพนะครับผมพิมพ์มาเลยอยากให้ไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวจะไปทำให้เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ vlog เนี่ยไม่ได้ค่อยได้กลับ on เพราะว่างานเยอะฉะนั้นตอนนี้เข้าได้แล้วลูกค้าทุกอย่างเข้าได้แล้วออฟฟิศใหม่ลูกค้าเข้าได้ยินดีต้อนรับบ้านเข้าได้ลูกค้าทุกอย่างยกเว้นผีไม่ต้องมายกเว้นผีไม่ต้องมา กู ขอบคุณมากครับ เฮ้ยหยงหยิบจากคู่หน่อยดิ นั่นน่ะ ไอ้เหี้ย ไม่เหลือแค่นั้นนะ ไอ้สัตว์เลย
ไปไหนอ่ะพี่โอ๊ต
อยากกินยาคูจริงๆนะตาตีมึงหักให้กูแบบ
อ่ะไหนไหนเซียนลองหักให้ดูหน่อย
วันนี้ไม่ใช่ว่าของกูอ่ะ